วันนี้วันที่เอ่อยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาก็อยู่ที่ประมาณ สองทุ่มหกนาที ก็มีเหตุการณ์แปลกๆมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่ว่าไม่ใช่เรื่องผีและก็ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆที่ผมประสบพบเจอระหว่างเดินทางมาอยู่เวร และตอนนี้ผมก็อยู่ณสถานที่ทำงานของผมที่ผมได้เดินทางมาอยู่เวร ทีนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเอ่อระหว่างการเดินทางจากบ้านมาถึงสถานที่ทำงาน มันก็จะมีระยะทางระยะทางหนึ่งที่ว่าผมจะต้องวิ่งในทางลัด และในทางลัดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีไฟส่องสว่างระหว่างทาง ก็จะเป็นถนนคอนกรีตเล็กๆประมาณ สี่ เมตรที่วิ่งอยู่ แต่นี้ระหว่างที่ว่าผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งไปเนี่ย ขับความเร็วประมาณ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ ทีนี้พอขับไปเรื่อยๆ มันมีณจุดจุดหนึ่งที่ว่าเป็นผ่านระหว่างทุ่งนาสองฝั่ง ผมก็ได้เจอกับงูเหลือม งูเหลือมตัวหนึ่งเลื้อยผ่านตัดหน้าผมอย่างกระทันหัน ก็ตัวประมาณเท่าแขนผมเลื้อยผ่านไป เลื้อยผ่านไปโดยกระทันหัน โดยที่ว่าผมไม่สามารถเบรกได้ทัน และไม่สามารถเลี้ยวหักหลบได้ทัน ผมได้ทำการขับข้ามผ่านงูเหลือมนั้นไปเลย ขับทับไปเลย คิดว่าน่าจะตายแน่ๆ ระหว่างที่ขับไปเนี่ย สายตาก็เห็นด้วยหางตาว่ายังไงเราต้องทับ ยังไงก็ต้องตาย เราขับผ่านห่างมาประมาณสิบเมตรแล้ว ด้วยความที่ว่าเฮ้ยรู้สึกผิดในใจ รู้สึกผิดที่ว่าเฮ้ยทำไมกูถึงได้เหยียบงูเหลือมตัวนั้นวะ ผมได้ขับรถวนกลับมาดูเพื่อจะดูว่าณตอนนั้นจะมีศพงูเหลือง งูเหลือม งูเหลือมดิ ศพงูเหลือมตัวนั้นอยู่บนถนนไหม พอไปถึงปุ๊บ เฮ้ย ผมไม่เจอศพงูงูเหลือมตัวนั้นว่ะ ผมไม่เจอศพ ผมก็พยายามขี่ ขี่เพื่อดูณบริเวณนั้นว่า มีมันไปนอนเจ็บนอนขดอยู่ตรงไหนไหม มันก็ไม่มี มันไม่มี ทีนี้ผมก็ไล่ย้อนนึกกลับไปว่า เหตุที่ผมไม่เจอศพงูเหลือมนั่นเพราะว่าด้วยความเร็วของรถมันทำให้เราเหยียบปุ๊บผ่านไปเลย ทำให้มันเจ็บไม่หนัก มันก็เลื้อยผ่านไปได้ หรือสองก็คือมันไม่มีงูเหลือมนั้นมาตั้งแต่ต้น เฮ้ย แล้วงูเหลือมนั้นมาจากไหน หรือว่าเขาแค่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนั้น เลื้อยผ่านมาเพื่อให้เราไม่ไปเร็วเกินไป ไม่เดินทางไปเจอกับอุบัติเหตุ ไม่เดินทางไปเจอกับนู่นนี่นั่นณเวลาเวลาหนึ่ง เหมือนกับว่ามาเพื่อถ่วงเวลาเราหรือเปล่า อันนั้นผมก็ไม่สามารถทราบได้ แต่ณตอนนั้นคือผมมั่นใจอย่างสุดซึ้งเลยว่าผมได้เหยียบกลางลำตัวไปแล้ว แต่ผมไม่เจอศพ ถ้าคิดในแง่วิทยาศาสตร์ ก็คือด้วยความเร็วของรถทำให้น้องเจ็บไม่หนัก แต่ถ้าคิดในแง่ของไสยศาสตร์ ก็อย่างที่บอกนะอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปลงร่างมาเพื่อถ่วงเวลาไม่ให้เราไปเร็วจนเกินไป เพื่อไปเจอกับอุบัติเหตุ ข้างหน้า แต่ตอนแรกไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนขับรถกลับมาแล้วไม่เจอศพ เฮ้ย ขนลุก ขนลุก มันหลายอย่าง เนื่องด้วยว่าไฟข้างทางก็ไม่มี มืดไปหมด แล้วไม่เจออะไรเลย แล้วแถวข้างๆนั้นก็จะมีสุนัขจรจัดเยอะ ก็จะมีพวกสุนัขจรจัดที่มันตายแล้วอยู่ข้างถนนนะฮะ กลิ่นมันก็จะมีกลิ่นเหม็นบ้างอะไรบ้าง ประกอบกันไปหมด ทำให้เฮ้ยบรรยากาศแถวนั้นดูวังเวงมาก ทีนี้ที่อัดคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาบอกเราว่ามันเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่ว่าชั่วระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ที่ผมวนกลับไป งูเหลือมตัวเท่าแขนผม หายไปไหน เขาสามารถเลื้อยได้ไวขนาดนั้นเลยหรือ ถ้าเป็นงูเห่าเออใช่ น่าจะไปได้ไวอยู่แต่งูเหลือมนะเว้ย มันไม่น่าไวขนาดนั้น อันนี้ไม่ได้บิ้วว่าให้เป็นเรื่องลี้ลับ แต่ แค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แปลก สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่จะมา อัดเพื่อบันทึกเอาไว้ว่าเฮ้ยมันเจอสิ่งแปลกแบบนี้นะ โอเคครับ สวัสดีครับ